ไปแห่กฐิน สวัสดีพี่น้องปองไป ผู้ติดตามทางช่อง YouTube เซียงอึ่งเที่ยวเลยและเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel มื้อนี้ไปเบิ่งแห่กฐินวัด ป่านาซำวนาราม ทันบ่พี่น้องทันบ่เพิ่นได้จากรูปรอบแล้วนี่นะ โอ้ โอ้มันอยู่ถึงภูเขา ขึ้นบันไดพญานาคเพิ่นขึ้นมา มันกำลังแห่ครับกำลังแห่
เลิศศักดิ์พัฒนาชัยกุลนะครับ แล้วก็ พี่ชายนะครับพี่ชายของผมเองนะครับที่พัฒนาพลพิมพ์นะครับ วันนี้มา
ใครอยู่ใกล้คล้องกองก็ตีให้ดังเด้อ
ชุมพร ศรีนะครับ
โอ้มวนได้ปะ
นะครับขอบคุณพี่น้องชาวบ้านนาซำขอบคุณท่านรองนายกนะครับท่านอาวุธพรหมตีนะครับท่านสท ทุกท่านนะครับที่มาร่วมในกิจกรรมในวันนี้นะครับขอบคุณพี่น้องบ้านนาซำพี่น้องต่างหมู่บ้าน นะครับ
โอ้
นะครับสำหรับพี่น้องนะครับพี่น้อง ที่กำลังรำอยู่ตอนนี้นะครับท่านใดทำแว่นตาหายนะครับสำรวจตัวเอง
เอ้าโอ้ย
โอ้ครบสามรอบแล้วพะนาวะ มาประหารเพิ่น ครบสามรอบแล้ว เสียงดังกระหึ่มดีครับ คนไล่จัง วัดป่านาซำวนารามตำบลนาอาน กฐินวัดนาซำวนารามตำบลนาอาน อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับผมเบิ่งในศาลากันมาเนี่ย กดไล่ใช่ปะ โอ้คือสิเข้าไปในศาลาไล่ใช่ปะ เกือบเสียสนอยานเกือบเสีย ไปเข้ามาข้างใน นี่ด้านในครับผมด้านใน อันนี้อาสนะสงฆ์ มองบริเวณเพิ่นทำพิธีซอซอเข้ามาครับว่า ซอซอเลิศศักดิ์พัฒนไสกุล มันจะมีบริเวณในศาลาครับผม ในที่มีอันเอิ้นว่ายังอ่ะมองที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะที่เราแนมเห็นอยู่ในเมืองครับ
ไล่นั่งรับนะไล่
เออ
โรงเรียนผู้สูงอายุหนองผักกาด
เออสองพระกามนี่ครับนี่นะ โอ้โรงเรียนผู้สูงอายุบ้านหนองผักก้ามครับผม โอ้ เอากล้องครับ โอ้ผู้บ่าวหน้าซ้ำมา
ว่าจะไปอยู่ได้ก็มาเห็น
คนหลายเนาะ
คนหลาย
คนหลายกระดอกกระเดียคนหลาย เองติง คนมาไล่กระดอกกระเดียใช่ปะ เราผู้แก่บ้านนาซำครับผม
เขานั่งในกล้องนะ
อ้าว เอาหลายรอบแล้วครับผมให้เอาหลายรอบแล้วครับผม
จะเห็นแหม หลายรอบมันผู้เฒ่า มันเมื่อย ขอบคุณนะคะ
ครับ นางรำโรงเรียนพุทธ
สรุปบาน
โอ้ครับ สวัสดีครับ เรียนผู้สูงอายุ ครับทางในคนไล่เองเต็งเด้อ ข้าเจ้าสามัคคีกันดีเนาะวัดนาซำครับผมนาซำวนาราม ซอซอนางอยู่หมู่พุทธซอซอนะซอซอเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุล ย่างอ้อมจากข่าวก่อน โอ้ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ ตันทางคนครับไป ไอ้ดูบรรยากาศรอบๆทั่วๆไปครับผม ต้นเงินต้นคำพ้น ต้นกฐิน วัดป่านาซำวนารามครับผมตำบลนาอาน อำเภอ เมืองจังหวัดเลย ยังน้อยเพิ่นก็สิทำพิธีแล้วครับผม โอ้ทางหลังทางนอกกำมวลจัง สำสารอเพิ่นทำพิธีครับผมมาเบิ่งวิวของวัด นาซำวนาราม อยู่ถึงภูเข้าเด้อ แนมลงไปเห็นวิวเมืองเลยงามๆก่อนนี้นะ แล้วก็เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปที่ เรามองเห็นตั้งแต่ในเมืองนะครับองค์นี้อยู่บน ภูเขาใหญ่มาก แนมเห็นอยู่ในเมืองเขานะอยู่โรงพยาบาลเลยอยู่ชั้น5กับแนมเห็นนี้นะ พระพุทธรูปองค์นี้นะครับผม นี่ขึ้นไปหานไปกราบข้างเทิงก่อนจะได้แนมเบิ่งวิวข้างล่าง อันนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งครับผมขึ้นมาชั้นที่เพิ่นประดิษฐานพระพุทธรูป โอ้แนมลงไปวิวงามเดินนี่นะ
ทางศาสนานะครับการทอดถวายองค์กฐินสามัคคี
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดพิธีก็ก่อนแป๊บนึง อันนี้บริเวณข้างบนพระพุทธรูปนะครับผม
สนุกสนานเต็มที่
หรือว่าพระพุทธรูปสมเด็จองค์ปฐมพระนะวะ
ทำพิธีนะครับ
จักหน่อยเพิ่นก็สิเฮ็ดพิธี ทอดกฐินถวายกฐินแล้วครับผม ตอนนี้ซอเลิศศักดิ์พัฒนไสกุลครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับผม
ยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ ภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิธัมโม สังฆังนามามิ มะยังพันเต ทุติยัมปิมะยังพันเต วิ สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระ ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง
บูรพาตะวันออกด้วย
ดูราเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ณทิศบุรพา มีท้าวทัตตรัฐะเป็นต้นเป็นประธาน มียักษ์เป็นบริวาร ข้าพเจ้าทั้งหลายขอเชิญเทวดาทั้งหลายเหล่านั้น มาร่วมอนุโมทนาบุญกฐินกับฝูงข้าพเจ้าทั้งหลายในกาลบัดนี้ก็ข้าเถิด ลำดับต่อไป อิมัง ภันเต สะปะริวารัง กฐินะทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กฐินะทุสสัง ปะฏิคคัณหาตุ ปะฏิคคะเหตวา จะ อิมินา ทุสเสนะ กฐินัง อักขะระตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ ซึ่งผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ท่านรับแล้ว จงกาน กฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ว่า จะอุปโลกน์ให้ใครเป็นผู้
ของ ชาวบ้านนาซำและบ้านไทยธานี ที่สู่รูปใดประกอบด้วยศีลสุภาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีอุปกรณ์เป็นต้นที่สู่รูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
นทานกับผ้าของสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระสมเด็จทิตวโร ผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อจะทำกฐินธารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้ฉันทสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาเมภันเตสังโฆ อิทังสังฆัสสะกฐินะทุสังอุปันนังยะทิสังฆัสสะปัสสังกาลังสังโฆอิมังกฐินะทุสังอายสมโตอุตตาวรัสสะสังเกยะกฐินังอาปะทิตุงเอสายติ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัตตังอาวุโสสังฆสะกตินังคมิโก กตินังคาโรอนุโมทาอัตถะอัตตังอาวุโสสังฆสะกตินังคมิโก กติ
อัตตังพันเตสังฆัสสะกฐินังธัมมิโกกฐินทาโรอนุโมทามะ อัตตังพันเตสังฆัสสะกฐินังธัมมิโกกฐินทาโรอนุโมทามะ อัตตังพันเตสังฆัสสะกฐินังธัมมิโกกฐินทาโรอนุโมทามะ
พระองค์ที่ได้รับกฐินเพิ่นพินทุแล้ว รับการกฐินแล้วเพิ่นก็สิเปลี่ยนผ้าครับนี่นะ เปลี่ยนผ้ากฐินที่เพิ่นญาติโยมเอามาถวาย
หลวงพ่อน้อยเนาะ เยอะ เกิดในหมู่บ้านเรื่อง ที่ดีมาก
ดังอย่างแรงเลยนะครับ ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ ต่อยอดกฐินวัดนาซำวนารามนะครับ
นั่งข้างในก็ได้
สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ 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 โอ้ มากหน้าหลายตา นี่ก็เอกธานี อาจารย์เอกธานี